เชิงเส้นอ่ะอธิบายเชิงเส้นนะครับเป็นอย่างนี้ฮะ ปืดปืด นี่ครับ นี่นะเชิงเส้นนะ แล้วก็ นี่ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ปืดปืด เดี๋ยวนะโอเคใช่ นี่ครับ1 2 3 4ตัวนี้ชุดที่1ชุดที่2เชิงเส้น ฟุบเข้าหากันจะเป็นเส้นนี้ฮะ เส้นทึบ กับเส้นปะ ทีนี้ไอ้เส้นทึบที่ปะมันมีแกนกลางนี่ อีกคนละสีไป มีแกนกลาง นี่แกนกลางแกนกลางวิ่งก็มันเป็น standby สแตนบุยจุดนี้แหละฮะเรียกว่าไร้ครสส่วนที่เป็นตัวเส้นทึบเส้นหนาเนี่ยช่วงนี้1 1 ถึง 99 ปูเซงจุด99นะครับเป็นเส้นหมดครส เสร็จ ไอ้1 2เนี่ยครับมันอยู่ในที่เดียวกันซึ่งเราแยกไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ย1 2เนี่ยมันอยู่ในที่เดียวกันเราแยกไม่ได้ พอเราแยกไม่ได้ก็ไม่มีใครมาแยกให้เราต้องแยกเองแล้วไม่มีคนมานำพาให้เกิดการแยกตั้งแต่ 2005 มาแล้วไม่มีเลยครับนะฮะเสร็จปุ๊บมาเหลือเส้นเนี่ยเส้นเดียวกันนะปะกับเส้นทึบนะครับก็คือเส้นเดียวกันเห็นไหมครับมาริคุชเสร็จปุ๊บมันเจออีกเส้นหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงไปฟันไปมันเป็นอะไรครับ วงจรครับ นี่สุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะสุดท้ายอยู่ตรงนี้อันนี้วิวัฒน์ มาจากไหนมาจากถ้าอาศัยวิทยาที่บุยก็คือ บิ๊กบูม นะครับ มาไป บิ๊กบูมบิ๊กบูมมานี่มานะครับ ถ้าเป็นวิเจ้าชุยก็จะเป็นเจิดดัดการเจินแล้วก็ดัด นี่อธิบายตามโครงสร้าง ถ้าเป็นฝั่งของนอกตัวก็จะเป็นสิ่งปูเซงกับปูเซง นึกออกไหมครับโปรติคุช เมื่อสิ่งปูเซงกับปูเซงนี่คือภายนอก ถ้าเป็นเจิดดัดก็คือภายนุย ทีนี้ ถามว่า ระหว่างตัวเราเนี่ยหมายถึงว่าภายนอกภายนุยเราจะเอาตัวไหนแล้วก็เลือกเอาภายนอกก็ไปภายนอกเอาภายนุยเอาภายนุยนึกออกไหมครับบริคุชมันจะให้ผลลัพธ์ต่างกันนะครับแต่ทั้งหมดนี้อธิบายความสัมพันธ์เนี่ยถ้าจะเป็นภายนุยก็คือภายนุยจะอธิบายตั้งแต่จากจุดศูนย์กลางตัวในตัวเราออกนอกไปหมด จะรู้หมดทีนี้เท่ากับอะไรครับเท่ากับ ถ้าเป็นเจ้าชุยแสนโกดแสนโกดจักรวาหลานึกออกไหมครับก็คือเป็นอะไรครับเป็นไม่มีหรือเวลาจริงไม่มีเวลา ไอ้ที่ Interstellar พยายามจะตามหานั่นแหละครับตรงนั้นไม่ยังไงก็เป็นเรื่องหนังไปแต่ถ้าไปนอกจะตามหาได้แค่ infinity ไม่เจอ เพราะว่ามันออกนอกตัว มันเป็นเซนเซอร์ที่มากับหลูดา อิทธิพลของหลูดาตัวเนี้ยฮะจะอะไรจะใช้เวลานานมาก แต่พวกพายนุยเนี่ยครับใช้เวลาแป๊บเดียวเท่ากับความไวกระแส โอเคไหมครับมานิโคสเพราะฉะนั้น เมื่อเข้าจุย ตีการเข้าจำให้กระจาย เกิดการหมุนก็คือตั้งราบสักจน สักจนเห็นไหมครับไอ้สักเนี่ยมันมาจน มันไม่รวย เมื่อสักมันมาจนมันไม่รวย ไอสัตว์นะ <laughs> ไม่ใช่ไอสัตว์ขอโทษขอโทษไม่ได้หยาบคาย ไอสักมันไม่จน มันไม่รวย สักมันดันจน จนเสร็จปุ๊บมันอะไรครับ มันอะไรหมุนครับ หมุน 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 เส้นสุดท้ายก็คือหมุนได้ ถ้าไร้ครสรคือก็คืออะไรครับ ไม่มีเส้นก็วิ่งเข้าหาศูนย์กลาง เห็นไหมครับมาริโคส ก็คือจุดทศนิยมกับหน้าจุดทศนิยม หลังทศนิยม เห็นไหมครับ เมื่อไม่มีจุด มันก็คืออะไรครับ empty nodes มีจุดมันก็คือ unempty nodes เนี่ย มันก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยล้ออย่างเงี้ยไปมุยไปมุยไปมุยนึกออกไหมครับมาริคุสนี่คือตอบในเชิงเส้นนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ฮะถ้าเข้าจุยก็ตีให้กระจาย พอตีให้กระจายเสร็จปุ๊บก็จะสามารถง่ายๆเลยครับ ดูดแล้วครับ เป็นตัวดูด มันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาตัวเรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องติดมาทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ที่อยู่ใช่ไหมมาริคุช